น้ำได้ข้างหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นช้างด่างอยู่ครับ ดูเอวดูเอว
หัวยกหัวหัวยกหัว
จึงจึงจึงอ่ะจึงดู สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสีดอขุนเงินนะคะ
อ๋อ
นี่ก็อยู่กับขุนแสนล้าน บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ก่อนที่ เราจะเตรียมตัวเข้าหมู่บ้านนะคะ แสนล้านอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เตรียมรอเข้าหมู่บ้าน ก็ฝึกซ้อมท่าเต้นนะคะ ฝั่งออกกำลังกายตอนเช้า ฝั่งนู้นก็กำลังอาบน้ำกันอยู่ นู่นค่ะ ขุนทอง อาบเสร็จแล้ว ไปเป็นคิวพี่ขุน
ครับก่อนดีครับง่วงดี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 ดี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 สูงมาสูง
อืมครับ
ดีดีเออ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 ดีเออเออดีเนี่ยคอยคอยสูงง่วงง่วงดีดีคอยคอยคอยดีคอยคอยคอยเออคอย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 
<laughs> ดูตาดูตา
คอยคอยดีง่วงเร็ว
ขอแล้วดูตาดูตา
คอยคอยคอยเออ
ตาไม่ได้มองที่ต้นไม้นะคะตามองมาข้างหลังนะคะ
เออคอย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 
ขุนทอง
คอยเร็วคอยดีสูงเนี่ยคอยดีดีคอยดีเออคอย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 เออคอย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 เอ
อ่ะอ่ะ ตามองมาข้างหลัง อืม
อดีครับเร็ว ครับเสียงด้วย ง่วงง่วงไหนง่วงง่วงนี่เออเออเคาะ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 เออเคาะเออ
ของหวานหวาน
มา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 จะไปตี
อืมค่ะไปแล้วค่ะ ทีมงานก็เตรียมเก็บข้าวของนะคะ เตรียมขึ้นรถนะคะ เหลือพี่ขุนใหญ่ พี่ขุนใหญ่ กำลังจะอาบน้ำ
อ้าวเดินไป อ้าว อ้าว อ้าวดิ อ้าว
อยากไปเต้นกับเขาบอกพี่ขุนนุ่น น้องๆเขาเต้นอยู่บึดจำบึดพี่ขุนอิ่ว
ฮะ
เดี๋ยวจะให้ทีมงานของขุนแสนล้านเข้าบ้านนี้เลยนะคะ อาบน้ำไปก่อนเดี๋ยวไปดูน้องๆนะคะ อืม ดูดูขอขอกัน แน่ดูคุณแต่ร้านขอขอเลยครับ
ดูหัวดีครับดีหัวดีหัวยกหัวขาชิดชิดชิดขาชิดมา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 ขาสูงขาชิดชิดขาชิดชิดขาชิดขายกขาชิดหัวยกหัวหัวยกหัวขาชิด
จึงจึงจึงอ่ะจึงดูดูทำนะทำ
ชิดสูงสูงขาชิดชิดขาชิดชิดอ่ะอ่ะขาขาชิดเออพอสวัสดีครับก่อน
ทางนี้ก็บึดจำบึดรอ
ครับ ให้พี่ด้วยพี่ด้วย สูงบนสูง
อ่าอาใส่ร้าน
เฮ้ ให้พี่ด้วย
ให้คุณใส่ร้านด้วยขุนทอง กินแต่ตัวเองเลย เย้ขุนทอง
มาให้พี่นะมา
อ่าแยกย้าย <laughs> เดินวนกันอยู่
อืม อันนี้กันงัว
เตรียมแล้วค่ะ อืมขุนแสนล้าน ก็ให้พี่อ้วนนะคะ เป็นคนพาขุนแสนล้านทัวร์นะคะ แล้วก็
เอาเลยเลย
ให้ให้คุณนายนะคะ เป็นคนพาขุนทองนะคะ จับขุนทอง ดูเอวดูเอว
สูงบึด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 สูงเปลี่ยนแล้ว
ดูบึดจำบึดแบบขุนทอง
สูงบึดบึดเออบึดเออบึดบึดเออบึดบึด
บึดบึด
บึด บึดบึดบึดเออพอ เป็นเนื่อนเลยเจ้า โอ้ใช่ใช่ เบิ้ง อืมจะไปซุยเอาด่าเขาอีก
<laughs>
เจ้านี่ ไม่ยิ่งดีเลยเนี่ย ผู้ชี้เขาอีก ที่มันหลอกเจ้า
อืม
ตะกี้แกไปกับแกจับได้อยู่
แถวนี้แบบหญ้าอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ คือพักตรงไหนก็ก็มีหญ้าโดยไม่ต้องหาหญ้าเลยนะคะ
วัดนี้แหละเนาะ อย่าพูดไทยโคราชเด้ อย่าพูดไทยโคราชเด้ มือถ่ายใจเอง โอ้โห
ดูพี่ขุนต่อนะคะ อาบน้ำได้ข้างหนึ่งแล้วค่ะ
ยาวๆ
ตอนนี้เป็นช้างด่างอยู่ครับ เนี่ยเอียงคอทำไมล่ะลูก
ขาไป
นี่ต้องมันไม่ใส่ ตะกี้นะโอ้ยมันจะใหญ่ไปดีแต่ใครขึ้นไปมันถอยหลังเลยถอย ถอย
เออ
มาอีนี้ มาอีนี้มา
อืม อะไรล้นจะทำตา
ใน เฮ้ย
ผมว่าช่างต้องคิดถึงเป็นไง
มาทำแบบนี้
อยู่อย่างนี้
ต้องมาทำแบบนี้
ต้องอาบทีละสองค่ะพี่ขุน
เออน้อง ดีเนาะ มวยมู่คนนี่คิดถึงบอกคนมัวได้หมดเลย
ดูหน้า ดูหน้า
ถ้าลงมาได้สามสิบปีแบบเป็นหมื่นนะกู
ทำไมพ่ออาบน้ำให้ผมแบบนี
เออมันทำสายใส่เพราะว่ามันมีไล่กันหนึ่งไล่อาจจะ
้
เออมันก็พร้อมกันมาแต่มันเป็นเดือนก็ละเดือน
โอ้
ก็ละเดือนนี่คือ ผสมก็ละเดือน อันนี้มาก่อนคือตะไคร้มาก่อนแต่มันมันหลายปีเลย ไอ้ตัวจุดก็มาพี่ เออ อืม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  อืม
เออนาไม่ต้องล่างดอกไว้อย่างนั้นเลยที่จริง
เป็นช้างที่ชอบทำตาเหลือก
เทน เอาไว้อย่างนั้นเลยที่จริงเดี๋ยวเทศไว้
เออ เออ เออ
ก็มีช่องนาการดี
ใกล้เสร็จแล้วครับ
มามาเนี่ย
เดี๋ยวอาบตัวก่อนครับ
ผมที่อยากทำ เออนาจะเดินไปสองคนที่ถ่ายอยู่โอ้ยขึ้นไล่ให้ไอ้ดีโอ้มันคนดี
โอ้ เอาดิลูก
อ่านิ่ง นิ่งลูกนิ่ง
มันคือทำเหมือนคุณ
เอง
มีคุณอะไรนะฮะ
ได้
เออทำไปให้มันเป็นเทศนะเวลาเดินเข้าบ้านคนขอถ่ายรูปอะไรโอ้งามงามเดียว
เอา
ทำไรทำไรไป
แค่แค่สี สีแค่นั้น
อืม
เห็นมันอ่ะ เห็นแล้วมันเป็นเห็นเออมันก็งานครับ มันคือกับมินกับปูนนะมินกับปูนโอ้โห พอได้อยู่
แต่มินมันก็งามนั่นนะ
เขียนเดียวแล้วเลย
เอา
เออ
เอา พ่อมันได้ฮะ พ่อ ว่าในในหูใน
ได้เสร็จแล้วลูก
อ๋อ เด็กลูก
ได้เสร็จแล้วครับ
เอา ถอย เนี่ยเนี่ย
ว่า
เอา
คนต่างแน่นอนเด้อคน
คนที่กันเล่นนี่แน่นอนนะ
คนขี่กันเล่นเลย
คือคือคือ
ว่าเว้อ
คือ คืออยู่อะ
คืออยู่
ตั้งแต่สามตัว
เอาดิครับ
สร้างพ่อมึงสามตัวมึงเงินเลี้ยงเอาเด้อกลับไปบอก
อืม
ดูว่า
สาวเด้อ
เอา
อ่าล้างหน้าให้แล้วครับ
ถอย ถอย
ล้างขวดเด้อ
ถอยมา
ถอยลูกถอยอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ได้เตรียมตัวเข้าหมู่บ้านนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ